Cause we be on the top floor.
เกียรติศักดิ์มีเวทมนต์ที่ยากจะคาดเดา ซึ่งแตกต่างจากโค้ชเวียดนามคนอื่นๆอย่างมาก
Afraid of falling, falling, cause you know we gon' fly.
นี่เรารอมากี่ปีกัน ถึงจะได้สัมผัสกับบรรยากาศจ่าฝูง
Oh, we feeling so high. Don't be afraid of
ต้องยอมรับเลยว่าโค้ชไทยเก่งมาก
cause you know we gon' fly. Cause we be on the top.
อย่าล้อเล่นกับฮองอันยาลายนะเฟ้ย พวกเขาไม่ตลกเหมือนเดิมแล้วนะพวก <laughs> หลังจากสโมสรฮองอันยาลายภายใต้การคุมทีมของโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่บุกไปทุบแชมป์เก่าอย่างเวียตเทลศูนย์ประตูต่อสาม โดยเกมนี้มหาเทพคองเฟืองยังเป็นผู้ทำประตูอีกด้วยนะครับ ซึ่งฮองอันยาลายเก็บเพิ่มมา สาม คะแนนจากการลงสนามไปแล้ว ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนน รั้งจ่าฝูงของตาราง V.League สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าแฟนบอลชาวเวียดนามพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับการคุมทีมของโค้ชซิโก้ในเกมนี้ไปติดตามกันนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโฮจิมินห์ซิตี้ของมาโน่โพกิ้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็เดี๋ยวรอเชียร์กันได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไปฟังคอมเมนต์กันก่อนนะครับ เกียรติศักดิ์ช่างแตกต่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นและการอ่านเกม เขาฉลาดมาก ในส่วนของการเล่นเกมรับกองหน้าก็ช่วยกันวิ่งไล่ เพื่อกดดันให้คู่ต่อสู้จ่ายบอลคืนหลัง สิ่งที่น่าสังเกตคือนี่เป็นนักเตะหน้าเดิมๆ ของเมื่อปีที่แล้วและปีก่อนๆด้วย แต่พอเกียรติศักดิ์เข้ามาไร่เวทมนต์กลับทำให้เปลี่ยนไปเป็นคนละทีมไปเลย ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าการที่จะเป็นทีมที่ดีได้นั้น มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวนักเตะ แต่มันยังรวมไปถึงความสามารถของผู้เป็นโค้ชด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมได้เห็นความฉลาดของซิโก้ในการวางแท็กติก เขามองเห็นปีกของคู่ต่อสู้ที่ดันสูงมากเกินไป แล้วส่งคองเฟืองลงมาโจมตีในจุดนั้น จนทำให้เห็นความไร้ประโยชน์ของผู้เล่นเวียดเทล มันเยี่ยมมาก ไม่มีใครทำให้ผมเชื่อมั่นได้มากเท่าเกียรติศักดิ์แล้ว ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ผมก็เป็นเช่นเดียวกับผู้คนมากมายที่อยู่ในสนาม ที่ได้เห็นอะไรอะไรมา ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราต้องดิ้นรนอย่างหนัก เมื่อจบการแข่งขันก็จะเห็นเพียงแค่ผลเสมอ หรือไม่ก็แพ้ คะแนนก็ร่วงเช่นกัน แต่การแข่งขันเมื่อวานนี้มันช่างเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปอย่างมาก มีการขึ้นเกมที่ราบรื่นคอย support ซึ่งกันและกัน มันเป็นเวลานานแล้วนะที่ผมไม่ได้เห็นฮองอันยาลายเล่นได้น่าดูเช่นนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เกียรติศักดิ์มีเวทมนต์ที่ยากจะคาดเดา ซึ่งแตกต่างจากโค้ชเวียดนามคนอื่นๆอย่างมาก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ ผมไม่รู้หรอกนะว่าจบฤดูกาลปีนี้มันจะเป็นยังไง แต่รูปแบบการฝึกสอนของโค้ชซิโก้ในปีนี้มันช่างน่าจับตามอง การโจมตีดูเหมือนทุกคนจะทุ่มเท มีความกระหายมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คองเฟืองเป็นผู้เล่นดาวเด่นของฮองอันยาลาย แน่นอนว่าคู่ต่อสู้ก็คงจะจับจ้อง หากเปิดตัวตั้งแต่ครึ่งแรก ซึ่งในครึ่งหลังก็จะทำให้หมดไพ่ที่จะมาเปลี่ยนเกม เกียรติศักดิ์เขากล้าที่จะทำอย่างโค้ชปาร์ค มันเป็นกลยุทธ์ที่สมเหตุสมผลนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ซิโก้สไตล์การเล่นที่ดูจะออกเจ้าเล่ห์เหมาะกับทรัพยากรในทีม ซึ่งใช้การเพรสซิ่งกดดันคู่ต่อสู้อย่างหนัก คอมเมนต์ที่แปดนะครับ นี่เรารอมากี่ปีกัน ถึงจะได้สัมผัสกับบรรยากาศจ่าฝูง เกียรติศักดิ์เขาทำให้เราต้องประหลาดใจจริงๆ คอมเมนต์ที่เก้านะครับ ของเฟืองยิงประตู ถ้าหากไม่มีโควิด นี่เราคงต้องขึ้นรถแห่ไปรอบเมืองเหมือนกับตอน ยู ยี่สิบสาม แน่ๆ ฉลองสิบวันสิบคืนกันเลยทีเดียว <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบนะครับ เขาเป็นโค้ชที่มีความเป็นมืออาชีพและสุภาพมาก ในระดับนี้โค้ชเวียดนามยังคงต้องเรียนรู้อีกยาว
Wow.
คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่ยิงพยองและถ่อมตัวมาก ผมไม่เคยเจอโค้ชแบบนี้เท่าไหร่ หวังว่าสโมสรจะรักษาผลงานแบบนี้ไว้ได้ ในเกมต่อๆไปนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ โค้ชซิโก้คือหนังแท้คุณภาพเยี่ยม มันเป็นเวลานานแล้วที่ฮองอัญญาลายจะสามารถชนะนอกบ้าน และขึ้นสู่จ่าฝูงได้ เขามีความสามารถมาก ซึ่งถ้าเขายังคงอยู่ในตำแหน่ง เวียดนามก็คงจะแพ้ไทยไปอีกยาวนาน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ต้องยอมรับเลยว่าโค้ชไทยเก่งมาก มาถึงตอนนี้ยังไม่มีโค้ชคนไหนที่ทำทีมชาติประสบความสำเร็จ ได้เท่าโค้ชเกียรติศักดิ์
Wow.
คอมเมนต์ถัดมานะครับ สิ่งที่รับรู้ในตอนนี้คือนายเกียรติศักดิ์เจ๋ง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิบห้านะครับ ห้าปี หกปี เจ็ดปี โหไม่สิ นี่มันกี่ปีกันละเนี่ยที่เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงเช่นนี้ นานจนแทบจะลืมเลือนไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ นักเตะของฮองอัญญาลายเหล่านี้ต้องการโค้ชที่เหมาะสม และแล้วก็ได้โค้ชที่เหมาะสม คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันนานมาแล้วนะที่ฮองอันห์ยาลายจะเล่นได้ดีขนาดนี้ ฉันชอบการคุมทีมของเกียรติศักดิ์ คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ เกียรติศักดิ์เก่งและมีฝีมือมาก ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ที่อดีตไทยนั้นจะครอบครองทั้ง เอ เอฟ เอฟ และซีเกม การมาของเขามันทำให้ผมไม่เคยเห็นฮองอันห์ยาลาย ในแบบที่มันคุ้มค่าเท่านี้มาก่อนเลย มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ แม้ว่าผมจะไม่ได้ชื่นชอบฮองอันห์ยาลายอะไรพิเศษ แต่ผมก็ยอมรับเลย หลังจากที่ได้ดูฮองอันห์ยาลายแล้ว ในตอนนี้นั้น รูปแบบการเล่นดูมีพัฒนาการก้าวหน้าจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ ดูตารางคะแนน อย่าล้อเล่นกับฮองอันห์ยาลายนะเฟ้ย พวกเขาไม่ตลกเหมือนเดิมแล้วนะพวก <laughs> ก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ ที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ไม่ทราบว่าจะต้องลง Guinness Book ที่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตารางได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีด้วยหรือเปล่า <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าหากว่าฮองอันห์ยาลายเล่นได้แบบนี้ แม้แต่ฮานอยเองก็กลัวเหลือเกินว่าจะโดนเชือดเข้าให้ โอ้โห คอมเมนต์ถัดมานะครับ ซิโก้ไทยถือเป็นโค้ชชั้นสูงอย่างแท้จริง นอกจากโค้ชปาร์คแล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นใครดีเท่าโค้ชซิโก้เลย ในเวียดนาม เกียรติศักดิ์คือผู้นำความสุขมาสู่ฮองอันห์ยาลายอย่างแท้จริง ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ระยะทางที่ยาวนั้นมันจะพิสูจน์ม้า และภาพยนตร์ที่ดีจะต้องรับชมให้ถึงตอนจบ หวังว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นกับฮองอันห์ยาลาย ในตอนท้ายของฤดูกาลนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขาคงเป็นคนไทยคนเดียวที่แฟนบอลเวียดนามรัก และพูดได้เต็มปากว่าเก่ง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ดูเหมือนฮองอันห์ยาลายจะฟอร์มโหดเมื่อเจอทีมใหญ่นะ ก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ ที่เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ถ้างั้นก็รอคอยเกมที่จะพบกับฮานอยได้เลยพวก โอ้โห คอมเมนต์ต่อมานะครับ โค้ชคนนี้ยอมรับว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ สามารถทำให้ฮองอันห์ยาลายเล่นได้อย่างน่าประทับใจ ในตอนที่เขาคุมทีมชาติไทยนั้น เวียดนามไม่เคยเหนือกว่าไทยเลย ดังนั้นต้องยอมรับว่าเกมรับและแท็กติกภายใต้การคุมทีมของเขา มันยอดเยี่ยมเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกเลยว่ารอมานานเป็นสิบปี คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าฮองอันห์ยาลายจะไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลนี้ แต่เกียรติศักดิ์เพิ่งตบไอ้พวกวิจารณ์เขาเมื่อต้นฤดูกาล ด้วยการเอาชนะเวียตเทล สามประตูต่อศูนย์ คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เอาเป็นว่าตัดจบไปเลยแล้วกันไม่ต้องแข่งอีก มอบถ้วยรางวัลให้กับเราเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ทีมของผม ขึ้นเป็นจ่าฝูง ช่วยเห็นอกเห็นใจกันหน่อยนะพวก <laughs> ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมสามารถเดินเชิดหน้าชูคอได้อย่างสบายใจเฉิบ ก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับที่เข้ามาตอบกลับ ก้มดูทางบ้างระวังเดี๋ยวจะสะดุดนะเพื่อน <laughs> เจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน เพราะถนนเส้นนี้ปูด้วยหินอ่อน <laughs> และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ หลังจากที่บุกไปทุบแชมป์เก่าอย่างเวียตเทลศูนย์ประตูต่อสาม ซึ่งต่างก็ชื่นชมโค้ชซิโก้เป็นอย่างมากนะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าผลงานในฤดูกาลนี้จะเป็นยังไง ก็เอาใจเชียร์โค้ชไทยของเราที่ออกไปพิสูจน์ฝีมือ กับการคุมทีมสโมสรต่างแดนอีกคนด้วยนะครับ
On the top floor,
วันนี้ต้องไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้า
oh, we feeling so high.
สวัสดีครับ
Don't be afraid of falling, falling, cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor, oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, cause you know we gon' fly.